อุเบกขากับเทวดาว.2 ตอนที่ 1 จากหนังสือรู้แล้วลุย โดยท่านอาจารย์อัชรวดีวงศ์สกล อุเบกขาคือการวางเฉย ซึ่งสำคัญมากสำหรับการดำรงชีวิต เพราะหากปล่อยใจให้ปรุงแต่งกับสิ่งที่มากระทบใจ ไม่ยอมวางเฉย สังขารที่ชำระออกไปแล้วก็มีโอกาสกลับมาอีก แต่การเพิ่มพูนสังขารใหม่นี้ หากมีสติคมพอ ก็จะช่วยยับยั้งไม่ให้กิเลสที่มีอานุภาพร้ายแรงหลุดรอดเข้าไป การวางอุเบกขาคือการรู้แล้วเฉย ไม่ปรุงแต่งให้ใจกลายเป็นชอบและชัง คืออย่าให้จิตเกิดปฏิกิริยาชนกันระหว่างบวกกับลบ ต้องทำใจให้รู้แล้วเฉย เช่น หากเห็นบ้านสวย รถสวย คนสวย ดอกไม้สวย ก็ให้รู้ว่าสิ่งนี้สวย ใครถามก็บอกว่าสวย จะไม่บอกว่าสวยก็โกหกนะสิ จะไปบอกว่าเฉยๆก็โกหกอีก คิดอย่างไรก็พูดไปตามจริง แต่พูดให้ถูกการ ต้องระวังสำรวมจิตใจ อย่าให้เกิดความอยากได้ อยากเป็นเจ้าของ อย่าให้เกิดเป็นความรังเกียจ ไม่อยากได้สิ่งนั้นสิ่งนี้ เมื่อเห็นอะไรหรือมีสิ่งใดเกิดขึ้นกับชีวิต ทั้งที่ชอบและไม่ชอบ ทั้งที่ยินดีและขมขื่น เข้าใจมัน ดูมันไป ยอมรับมัน ถอดหัวใจออกมามองความขมขื่นนั้น แล้วใช้ทำดู ดูสิว่ามันจะทุกข์ได้นานแค่ไหน อย่าไปคร่ำครวญ ดูความโกรธ ดูความหิว ดูความอยาก ดูสิว่ามันจะอยู่ได้นานแค่ไหน ดูเหมือนจิตรู้มันแยกตัวออกมาจากจิตทุกข์ แยกออกมาจากจิตทุรนทุราย ดูไปเรื่อยๆ อย่าไปปรุง จู่ๆมันหายไปเองอย่างอัศจรรย์ เราต้องตระหนักว่า ทุกข์เมื่อมีเกิดได้ก็มีดับได้ ดังนั้นต้องดับทุกข์ที่ใจให้เร็ว อย่าไปรับมาให้ติดค้างใจ คนทุกคนไม่มีใครกุมบังเหียนชีวิตตนเองได้ทั้งหมด แม้กระทั่งตัวอาจารย์เองที่อาจดูเหมือนคนเก่งในสายตาของศิษย์ แต่อาจารย์ก็ไม่สามารถกำหนดได้ทุกอย่างว่า ชีวิตเราต้องได้แบบนี้ ครอบครัวเรา ลูกศิษย์เราต้องให้ได้อย่างนี้อย่างนี้ ไม่มีใครออกแบบชีวิตตนเองได้หมด เพราะเรามีกรรมมาร่วมออกแบบด้วย เราจะไปวางกะเกณฑ์ชีวิตเหมือนหมากในกระดานไม่ได้ เพราะเราไม่ใช่ผู้เล่นฝั่งเดียว บางทีเราก็ตกเป็นหมากในกระดานชีวิตของตัวเอง เพราะกรรมมันมาร่วมกำหนด ทำให้เราต้องเดินแบบนี้ ทำให้เกมมันล้มแบบนั้น ดังนั้นทุกคนจึงต้องมีสติ เราสามารถวางแผนชีวิตได้ แต่หากชีวิตมันผิดแผนขึ้นมา ต้องยอมรับมัน เพราะทุกสิ่งที่เกิดกับตัวเราไม่มีคำว่าบังเอิญ มันเป็นเรื่องของเหตุและปัจจัยทั้งสิ้น เพราะมีสิ่งนั้นสิ่งนี้จึงเกิด เขาเรียกอิทัปปัจจยตา นี่คือธรรมของพระพุทธเจ้า หากเราเข้าใจและรู้จักทำใจ เราก็ก้าวเดินต่อไปในชีวิตได้ อย่าเสียศรัทธากับการมีชีวิต ในทางโลกธุรกิจ เวลาเขาวางแผนเรื่องใหญ่ๆ เขาจะต้องมีการเผื่อค่าความไม่แน่ ไม่น่าจะเป็น หรือค่าความล้มเหลวไว้ขั้นต่ำ 30% เช่น หากตั้งเป้าทางธุรกิจไว้ 10 ล้าน หากพลาดทำได้แค่ 7 ล้านก็ยังดี แล้วเขาจะต้องมีค่าจุดคุ้มทุนว่า หากได้ 5 ล้านคือจุดคุ้มทุน ต่ำกว่านั้นคือขาดทุน แล้วพร้อมขาดทุนไหม ถ้าขาดทุนแล้วหมดตัว บริษัทล้ม งั้นทำไม่ได้ต้องถอย แต่หากขาดทุนแล้วยังมีกำลังหนุนต่อไปได้ งั้นเอายอมเสี่ยง มันก็ไม่ต่างอะไรกับชีวิต เรามักจะมองแต่จุดกำไร แต่ไม่มองจุดคุ้มทุนและจุดขาดทุน ชอบคิดแต่ว่าจะมีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้นในชีวิต แต่พอชีวิตมันพลิกผันก็ฟูมฟาย จิตตก ฆ่าตัวตายก็มาก นี่เพราะความประมาท และเป็นคนคิดอะไรด้านเดียว ไม่ realistic คือไม่สมเหตุสมผล หลายคนที่มาภาวนาบ่อยๆ ต้องถือว่าเป็นนักปฏิบัติ ที่ใช้คำว่า นัก ก็คือ มีความชำนาญไม่ใช่มือสมัครเล่น ดังนั้นต้องฝึกวางอุเบกขากับชีวิตให้ได้ ในทุกสถานการณ์และทุกอารมณ์ที่เข้ามากระทบกระแทกใจ ไม่ใช่มีเฉพาะเมื่อเวลาอยู่ในธรรมสถาน ไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์ ยิ้มรับกับมัน อยากร้องไห้ก็ร้องไปกับมัน แต่ต้องไม่ฟูมฟาย สนุกก็หัวเราะ เจ็บก็ร้อง แต่อย่าคร่ำครวญ ต้องเดินหน้ากับทุกด้านของชีวิต แม้จะต้องถอยหลัง10 ก้าวแล้วก้าวให้ช้าลง แต่ก็ไม่หยุดอยู่กับที่ มันเกิดพลังขับเคลื่อนชีวิต ดังนั้น รู้แล้วเฉย กับรู้แล้วลุย นี่คือแนวทางของเรา การปล่อยให้จิตไหลไปตามการปรุงแต่ง ชอบ ชัง ทุกข์ สุข กิเลสจะรับอารมณ์นั้นไปปรุงต่อในมิติทางทิพย์ทันที ในโลกทิพย์จึงไม่ต่างอะไรกับโลกมนุษย์ คือมีทุกอย่าง มีรถสปอร์ต มีบ้าน มีผับ มีช้อปปิ้งมอลล์ กิเลสมันผุดผุดผุดสิ่งเหล่านี้ ตามการปรุงแต่งทางจิตทั้งหมด เพราะมนุษย์เห็นอะไรก็ปรุงปรุงอยากได้ ไม่อยากได้ กิเลสมันก็รับอารมณ์ไปปรุงต่อ สร้างโลกธาตุในจิตตนเลย ครั้งหนึ่ง ข้าพเจ้าเห็นด้วยจิตที่ตื่นว่า มีวิญญาณผู้หญิงใส่รองเท้าส้นสูง5 นิ้ว ท่าทางเซ็กซี่ แต่งตัวฉูดฉาด มันจะออกไปช้อปปิ้ง แม่จะโว้ย มันจะไปห้างไหนหนอ สยามพารากอนหรือไปเซ็นทรัล คำว่าอุเบกขานี่ต้องเข้าใจว่าเขาไม่ได้ไม่ให้ทำอะไร แต่ทำอะไรแล้วต้องไม่ติดใจ คือถ้าเกิดความติดใจก็เสร็จทันที เป็นการปรุงทันที พระอริยเจ้านี่เวลาท่านถึงแล้ว ท่านก็ใช้ชีวิตปกติ ไม่เห็นหรือว่าท่านยังต้องดื่ม ต้องฉัน มีพูด มีหัวเราะ มีด่า เจ็บป่วยก็ต้องหาหมอ รักษาธาตุขันธ์ไว้บำเพ็ญต่อ หรือไว้สั่งสอนโลก ท่านทำไปโดยอาการที่ไม่ให้เกิดความติดใจ เห็นอะไรดีอะไรชอบหรือไม่ชอบ ก็อย่าให้ติดค้างใจ สรุปรวมความหมาย อุเบกขาคือไม่ติดใจใดๆในโลก ก็แค่นี้ไปคิดกันยาวไปเรื่อย ในความเป็นมนุษย์ที่ยังต้องมีภาระหน้าที่ต้องรับผิดชอบ เราอยู่ในหน้าที่อะไร สวมหมวกใบไหน ต้องทำหน้าที่นั้นให้ดีที่สุด เป็นพ่อ เป็นแม่ เป็นสามี เป็นภรรยา เป็นเจ้านาย เป็นลูกน้อง ต้องทำหน้าที่ตนให้ดี และต้องอยู่ในศีลธรรม จะไปงาน จะหัวเราะ จะร้องไห้ เจ็บปวดร่างกาย อยากร้องก็ร้องไป แต่อย่าคร่ำครวญ เรียกคนมาโอ๋ อย่าติดใจในผลลัพธ์
ชาพระจันทร์ยิ้มท่านที่มีปัญหาสุขภาพ ไต เบาหวาน คอเลสเตอรอล เหนื่อยง่าย อ่อนเพลีย โรครุมเร้า ปวดเมื่อยตามร่างกาย ขอแนะนำให้ท่านล้างสารพิษด้วยวิธีธรรมชาติ ดื่มชาพระจันทร์ยิ้มสิคะ